ที่พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวดีๆของคนรุ่นใหม่หัวใจรักโลกที่เขาต่อยอดธุรกิจโรงทอผ้าของครอบครัวด้วยการนำผ้าดิบมาประดิษฐ์เป็นพวงหรีดพร้อมกับแนวคิดที่ว่าจบงานแล้วไม่เหลือพวงหรีดทิ้งให้เป็นขยะค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมคะพวงหรีดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือพวงหรีดรักโลกนะคะที่เขานำผ้าดิบมารังสรรค์เรียงร้อยกลายเป็นพวงหรีดที่ดูสวยงามแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะคะมาพร้อมกับประโยชน์มากมายค่ะเพราะว่าหลังจากเสร็จงานทางเจ้าภาพสามารถส่งต่อพวงหรีดนี้ให้กับทางวัดหรือทางมูลนิธิเพื่อนำไปใช้สำหรับห่อศพก่อนประกอบพิธีต่อไปแนวคิดดีๆในการทำพวงหรีดผ้าห่อศพนั้นมาจากคนรุ่นใหม่หัวใจรักโลกอย่างที่ดีๆบอกไปนั่นก็คือคุณอ่อนนภัสบุญอนันตพัฒน์นะคะหรือว่าคุณเอิญเป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์นิรันดร์พวงหรีดรักโลกคุณเอิญเล่าให้ฟังว่าที่บ้านเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงทอมาเกือบ สี่สิบ ปีแล้วนะคะมาระยะหลังเนี่ยธุรกิจชะลอตัวประกอบกับเจอสถานการณ์โควิดทำให้ยอดสั่งการทอผ้าเนี่ยลดน้อยลงไปนะคะจึงลองปรับรูปแบบการนำผ้าดิบของโรงงานมาเพิ่มมูลค่าทำเป็นพวงหรีดใช้เวลาลองผิดลองถูกมาตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมสำรวจความต้องการของตลาดจนสำเร็จลงตัวเป็นพวงหรีดรักโลกตามที่ต้องการในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิธีการทำนะคะวิธีการทำพวงหรีดรักโลกเนี่ยจะเริ่มจากการทำตัวโครงที่ใช้หวายมาขึ้นรูปเป็นพวงวงกลมจากนั้นก็จะนำผ้าดิบมาขดทับปิดโครงหวายแล้วก็พับขดเป็นลวดลายต่างๆเสร็จแล้วก็เอามาตกแต่งลงบนพวงหรีดมีให้เลือกสองขนาดก็คือขนาดเล็กใช้ผ้าดิบห้าผืนราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทขนาดใหญ่ใช้ผ้าดิบสิบผืนราคา สองพันเก้าร้อย บาทมีบริการจัดส่งฟรีในเขตกรุงเทพและปริมณฑลแล้วก็ยังได้หักรายได้จากการขายพวงละห้าสิบ บาทสมทบทุนมอบให้มูลนิธิสืบนาคเสถียรอีกด้วยนะคะส่วนจุดเด่นของพวงหรีดผ้าดิบหลักๆเลยก็คือทั้งหมดเนี่ยเมื่อแกะผ้าออกมาแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ในการห่อศพผู้เสียชีวิตได้โดยที่ไม่เหลือทิ้งเป็นขยะจะถวายวัดหรือว่าส่งต่อให้มูลนิธิหรือโรงพยาบาลก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนี่แหละค่ะจึงเป็นที่มาของลดขยะรักโลกแล้วก็ยังได้บุญอีกด้วยนะคะ คุณเอิญบอกว่ายังได้จดสิทธิบัตรพวงหรีดรักโลกเป็นทรัพย์สินทางปัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วณขณะนี้นะคะถือเป็นการการันตีว่าเป็นพวงหรีดแห่งแรกและแห่งเดียวที่สามารถนำไปทำบุญต่อได้ทันทีโดยไม่สร้างขยะ และสำหรับผู้ที่สนใจติดต่อสอบถามนะคะสามารถติดต่อไปได้เลยนะคะผ่านทาง Facebook นิรันดร์พวงหรีดรักโลกนี่ค่ะสะกดแบบนี้เลยทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยตามด้วยพวงหรีดรักโลกนะคะก็ลองติดต่อไปได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ